สวัสดีครับ อยู่กับผมหนุ่มหน้ามนคนเมืองขอนนะครับ วันนี้ก็ฝนตกนะครับ ก็หนาวนะครับ ขออนุญาตใส่เสื้อแขนยาวก่อน วันนี้ก็มีข่าวสารนะครับที่จะมาแจ้งนะครับสำหรับโครงการบอกดินนะครับ เพราะว่ามีหลายท่านนะครับ มีที่ตกหล่น ไม่ว่าจะตกหล่นในสปก.ก็ดี นะครับ เขตปฏิรูปนะครับ หรือว่าตกหล่นใน ที่เป็นของรัฐที่ดินที่เป็นของรัฐเป็นป่าสงวน นะครับ หรือว่าอยู่ในที่ดินของรัฐประเภทอื่นๆนะครับ คงไม่กล่าวถึงนะมันจะช้า หากเรามีการพิสูจน์สิทธิ์ได้นะครับ มันก็สามารถนำพาซึ่ง ออกโฉนดได้นะครับ เพียงแต่ว่า เขาจะออกให้ท่านหรือเปล่าแค่นั้นเอง อืมพอหนุ่มหน้ามนพูดอย่างนี้แล้ว หลายคนตกใจนะครับ บางคนคอมเมนต์ด่าผมด้วยนะ จะมาพูดให้ตกใจทำไมนะ ผมเคยโดนมาแล้วนะครับ ใน ในคลิปวิดีโอก่อนๆ คือผมต้องอธิบายแบบนี้นะครับ เอ่อเมื่อประมาณปี หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า นะครับ ก็มีโครงการเดินสำรวจนะครับ หกสิบหก นี้ยังไม่มีนะ โครงการเดินสำรวจบอกดินเฟสสี่เนี่ยยังไม่เกิดขึ้นนะครับ ต้องรอลุ้นนะครับว่าจะมีไหม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ถ้าไม่มีก็ลุ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า หลายๆคนนำที่ดินว่างเปล่าเข้าไปยื่น นะครับที่สำนักงานที่ดินที่ ศูนย์ดำรงธรรม โครงการรักดินอะไรก็แล้วแต่นะครับ โดนปฏิเสธ นะ เอฟ ซี ผม ที่ เข้าไปปรึกษาเกี่ยวกับพวกนี้ เกี่ยวกับที่ดินนะครับ โดนปฏิเสธออกมาหมดเผลอๆโดนด่านะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นเช่นนั้นอ่ะเราวนกลับมาก่อนนะครับ กรณีที่ที่ดินตกหล่น ในพื้นที่ของรัฐนะครับ เราก็สามารถไป พิสูจน์สิทธิ์ได้นะครับ ไปที่สำนักงานที่ดินนั่นแหละ นะ ก็จะมีการแนะนำกันว่าไปตรงนู้นตรงนี้ นะ ก็มีหลายขั้นตอนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ ใครที่มีที่ดินตกหล่นไม่ต้องไปยื่นหรอกครับ รอให้ ประเทศไทย อะไรหลายๆอย่างในเกี่ยวกับราชการ ให้มันเสถียรมากกว่านี้นะครับ ผมไม่ได้ว่าราชการไทยนะครับ แต่ผมว่าตรงๆเลยนะครับ <laughs> นะไม่มีเจตนาแต่ว่าตรงๆเลย มันไม่เสถียรนะครับ แต่ละสำนักงานแต่ละพื้นที่พูดจาไม่เหมือนกัน ใช้กฎระเบียบไม่เหมือนกัน ยังไงฮะ กฎหมายมันก็เขียนทนโทษนะครับแต่พวกคุณปฏิบัติไม่เหมือนกัน อันนี้ผมขอออกนอกเรื่องไปหน่อยนะ เพราะว่าแต่ละที่อ่ะ ที่แจ้งผมเข้ามานะครับหลังจากที่ไปแล้วอ่ะ ไม่ตรงกันสักรายเลยนะครับ บางครั้งโดนด่ากลับมาอย่างเงี้ย ท่านไม่ต้องไปลงครับท่านรอโครงการบอกดินเฟสสี่มันจะเกิดในปีไหนอันนี้ก็รู้เอาส่วนที่ดินตกหล่นในเขตปฏิรูปที่ดินในเขตสปกเนี่ยสปกมันประกาศบังคับใช้ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ นะ ถ้าท่านน่ะมีสคหนึ่งครอบครองมาก่อนนะครับ นะตอนที่ประกาศให้ไปขึ้นสคหนึ่งอ่ะ ปีสองสี่เก้าเจ็ด ปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ หากท่าน มีที่ดินก่อนปีสองสี่เก้าเจ็ดเนี่ย ท่านครอบครองมาแล้วนะครับเขามีประกาศให้ไปขึ้นภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ย ทำไมต้องบอกว่าก่อนต้องก่อนนะเพราะว่าหลังปีสองสี่เก้าเจ็ดมาท่านไม่มีสิทธิ์นะ ไม่ก่อให้เกิดสิทธิ์ขึ้นใหม่นะครับท่านไปยื่นสคหนึ่งอ่ะ แต่เดี๋ยวผมจะมาอธิบายสคหนึ่งอีก สักคลิปหนึ่งให้มันละเอียดนะครับเพราะว่าหลายคนก็เข้าใจผิดอยู่มันออกโฉนดได้ได้ครับแต่คุณมีค่าใช้จ่ายสูงเพราะว่า จะมองว่า ภาครัฐแบบผลักมาให้ มันก็มีส่วนนะครับ ผลักภาระมาให้ประชาชน แต่อีกมุมหนึ่ง มันก็เพื่อความแม่นยำในการออกโฉนดนะ นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในคลิปต่อไปอันนี้เอาที่ดินตกหล่นในเขตปฏิรูปกันหรือว่าในหน่วยงานของราชการที่รับผิดชอบอยู่ในพื้นที่นั้นๆไม่ว่าจะเป็นกรมป่าไม้ป่าสงวนแห่งชาติอย่างเงี้ยอยู่ได้นะครับ โครงการเดินสำรวจใครที่แจ้งพิกัดไป ใครที่แจ้งพิกัดไปในโครงการเดินสำรวจนะครับ ท่านทำใจหน่อยนะครับผมไม่ได้มาพูดให้ท่านกลัว การเดินสำรวจเขาบอกอยู่แล้วว่า ใช้งบประมาณแผ่นดินใช้ระยะสั้น ต้องได้โฉนดถึงมือประชาชน พี่ป้าน้าอาน่ะให้ไวที่สุด นะอันนี้เป็นนโยบายออกมาเลยนะครับขับเคลื่อนโดยกระทรวงมหาดไทยนะครับ เป็นประกาศสำคัญเลย เจ้าหน้าที่โครงการที่เดินเนี่ยจะต้องรีบเร่ง เดินสำรวจ นะตรงไหนออกได้ออกไม่ได้ว่ากันไปนะครับแต่เขาจะเข้าในพื้นที่ ที่มีโอกาส ออกโฉนดได้มากที่สุดคืออะไรครับ พื้นที่ที่ไม่ต้องห้าม อ่ะผมจะอธิบายคำว่าพื้นที่ที่ไม่ต้องห้ามนะครับ ไม่ต้องห้ามก็คือ ยังไงครับสคหนึ่งตัดทิ้งเลยไม่เดินครับสคหนึ่งตัดทิ้งไปเลย ไม่เดินนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะครับผมก็จะใกล้เวลาไปทำธุระแล้ว ก็เป็นพวกประเภทภูนะครับเป็นที่ลาดชัน นะครับเกินสามสิบห้านะครับเป็นป่าสงวนเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับพวกนี้จะไม่เดินนะครับ โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวสรุปก่อนนะครับสคหนึ่ง ไม่เข้าเดินสำรวจ นะครับ อ่ะทีนี้เราก็ ไปสู่เรื่องสปก.อีกเช่นเคยนะครับ เหมือนที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นนะผมจะ สรุปข้อมูลให้นะเพราะว่าผมจะติดธุระแล้วตอนนี้นะครับมีสายโทรตามแล้วตอนนี้ นะครับ ก็เอาเป็นว่าหากสงสัย ในส่วนของที่ดินสปก.นะครับก็เข้ามาใต้คลิปวิดีโอผม นะครับก็จะมี เป็นไลน์กลุ่มนะครับชื่อเอ่อกลุ่ม Open Chat นะครับก็ เกี่ยวกับ ที่ดุงที่ดินนี่แหละครับเพื่อช่วยให้ชาวบ้านมีแนวทาง นะครับมีกรอบในการเดินนะครับ นะก็ใครอยากจะได้ความรู้ ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาลงให้ละเอียดกว่านี้นะครับพอดีติดธุระพอดีต้องขออภัยนะครับคลิปก็ยังอาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ นะเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับผมสัญญาจะหาข้อมูลแล้วก็ จะเกาะติดสถานการณ์อยู่ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ดินแต่ละประเภทที่ดินต่างๆนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนนะครับเพื่อให้เพื่อนๆพี่ๆ นะครับได้ เข้าใจ ในส่วนของกฎหมายกฎหมายที่ดินมากขึ้นนะครับตัวผมก็ไม่ได้เก่งกาจสามารถอะไรนะครับแต่ชอบนะครับเป็นความชอบส่วนตัวแล้วก็ชอบช่วยเหลือนะครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ผมด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนจริงๆพบกันใหม่นะครับสวัสดีนะครับ